เพิ่งตื่นอ่านเลยเหรอ อ๋อ นี่น้องหมา มันเจ็บขาว่ะพ่อ
มันมีขาอยู่สามขาลูก ขาหนูเดินระวังนะ
หมานะขนาดหมายังระวังเลยดูดิ อันตรายมาก จิ๊บ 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 หมอกตอนเช้าสวยมากเลยนะ หมาบอกช่วยกูด้วย หมาบอกช่วยกูด้วย ช่วยด้วยกูกลัว หมาบอกว่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย นี่ดอกอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ซากุระจิ๋วปะ ซากุระไหมอ่ะ แล้วแมลงอะไรมันไปเกาะตรงนั้นอ่ะ
อืม
อย่าไปยุ่งดีกว่า แล้วดอกที่อยู่ตรงนี้น่าจะเป็นดอกซากุระแหละ
ไม่ใช่
มาดูดิสีชมพูอะไรเล็ก เนี่ย
หนูลงไปไหนคะลูก
ลงไปถึง กลัว มาหน่อยดีกลัว ใครที่เป็นคนกลัวความสูงอย่ามาที่นี่นะคะแนะนำเลยห้ามมา
เว้ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้น
เอาก็มันเอียงอ่ะ
นี่เราไปไหน
หนูไม่ได้กลัวความสูงนะแต่ว่ามันเอียงหนูกลัวเลยเนี่ยที่พักเราอยู่ตรงไหน
ไม่มีแล้วไป
อ๋ออยู่นู่น ตรงนั้นมีดอกสีม่วงด้วย นั่นน่ะตรงนั้นมีดอกสีม่วง นี่ก็เป็นบันไดนะคะสวยมากเลยเมื่อกี้ไปนั่งด้วย ตรงนั้นใบไม้สีแดง ถึงว่ามีที่พักเยอะอยู่นะหุ้ยตรงนั้นมีน้องสีชมพู ไม่กว่า เฮ้ยบันไดตรงนั้นสวยนะ
จริงเหรอ
บันไดตรงนั้นอะสวยนะ เนาะสวยเลยแหละ
อืม
อย่าไปไกลดีกว่าเดี๋ยวไปกลัวเจ้าของห้องพักแต่
ครับ โอเค
ดอกนั้นก็สวยนะ
พ่อ
ดอกสวย นี่ไงดอกนี้อีกแล้ว นี่จะเป็นต้นของดอกนี้ มันยาวมาถึงตรงนี้แต่ดอกน้อยมากเลยนะด้านล่างเนี่ย อ้าว ดอกคนนายตื่นสายใช่ไหมเนี่ย
ต้นคุณนายตื่นสาย แต่ว่ามันไม่มีดอก ปะ
ของบ้านเรามีนะ ดูดิชอบ มนุษยชาติทั้งมวล ก็เป็น EP 2สำหรับการทัวร์เที่ยว
EP 2อะไรมั่ว
ที่2
อ๋อวันที่เขาเรียกวันที่2ลูก
วันที่2ใช่ นี่ก็เป็น P2 ของเราด้วย ตื่นมาหมอกขึ้นเลย
เพราะว่ามันเป็นเมฆฝนมากกว่า
เมื่อคืนก็ไม่ได้ฝนตกอะไรมากนะแต่มันเป็นเล่มเลย
ที่เราเห็นนะ โอ้ย ตกทั้งคืน
ใช่
เธอไปอยู่ไหนมา
ที่ที่เธออยู่นั่นแหละ
แล้วทำไมเธอถึงไม่รู้ว่าฝนมันตกทั้งคืนล่ะ
ก็เพราะว่าฉันให้ได้ฟังฉันเอา ผ้าห่มคลุมหู ทำไมล่ะ พ่ออย่าถ่ายข้างหลังนี่
ไม่
เฮ้ยมีอันตุกเดียวด้วย มันเปียก ไม่ได้เปียก ไม่ได้เปียกเลย ได้อย่างเร็ว
อ่ะ
มันเห็นมุม
อ่ะ แดดมันแรง
อันนี้คือสวนยางอะพี่ภูผา ดูที่มีคนกรีดยางไหม
ไม่เอา แดดมันแรงมาก
อะไรหรอ มีอะไรจะคุยกับเด็กๆหรอ มีอะไรอยากมองหน้าทำไม
ฮะ
มองทำไม
ยิ้มรอๆก่อน ยิ้มย้ำ
อันที่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะแต่พี่เสโปชอบพูด
พูดว่า
มองหน้าหาเรื่องเหรอ
เรื่องอะไรอ่ะ
หล่อไง
มองหน้าหาเรื่องหรอ
หล่อ จริงเขาบอกว่ารอนะแต่ฉันขอพูดว่าหล่อละกัน เฮ้ มาทำอะไรกับมนุษย์ น่ารำคาญ พี่เสโปชอบพูดเวลาเจ้ามนุษย์มาเขี่ยหูคือน่ารำคาญ
ที่พูดตามนั้นเนาะ
งั้นหนูจะ
หนูอย่าไปดึงมันเล่นนะลูก
ก็จะพูดเรื่องของ อ่ะอืมอ่ะอืม
สรุปคือเด็กเป็นหมาหรือเป็นคน
อืม พูดว่าไง
พ่อเดี๋ยวสรุปคือเด็กเป็นหมาหรือเป็นคน
เป็นหมา
พูดได้เหมือนคนเลยนะ
เหมือนโกนแต่เด็กเด็กเป็นหมา
เห็นไหมมันมีกล้องหน้าด้วยมาลงก่อน
มันเย็นเย็น อ่ะอิ่มแล้วเด็กก็จะนอนพอนอนแล้วเด็กก็จะหลับพอเด็กกลับไว้ก็เก่าสมองเด็กพอสมองเด็ก
สมองเล็กก็จะเพี้ยน
อี เอากล้องมาเลยฉันไม่คืนหรอก
โอ้ยน่ากลัวมากเนี่ยพ่อจะลง YouTube เหรอ
งาลงยูทูบ ได้ลงยูทูบเด็กๆมีให้ทาง ลงก็ตามใจมีกล้องอีกกล้องด้วย ตามใจ
โอ้โห
เอามานี่เลยไอ้นกหัวขโมย
มา
กล้องมานี่ฉันบอกฉันจะไม่คืน
มาถ่ายใครแล้วนั่นน่ะ
ลิขสิทธิ์หายหมด
โยกกันไปโยกกันมา
อ้ายเสียแต่ไม่คนเดียว
ถ่ายฉันเดี๋ยวนี้
เออ เอาลงยูทูบให้มอดเลย
อ๋อพอได้ยินว่าขอบ
ว่าอะไรนะลูกอันเนี้ย
อะไรเอกเบเนดิก
เอกไม่ได้
เอ็กเบเนดิกคืออะไรคือไข่ อะไรดิกๆเนี่ย ไข่ไอเด็กเหรอ
ไม่ดิ
ไข่ไอเด็กว่ะ
แต่ว่า
ใครไม่ดิกหรอ ไม่ดิก
หืม
ไข่มันตายไงไข่ไม่ดิ
แต่ ว่าซอสไม่อร่อยนะเมื่อกี้จิ้มเอานิ้วจิ้ม กินดู จืดจืด
เนาะ
มัน
แต่เพราะว่า
หนู
จืดจืด
มันดูน่ากินนะ
รู้ไม่ดิก
มันดู
มันคือ
แปลว่าหมา
น่ากิน
อะไรมันคือชีสเหรอ
อืมชีสค่ะ
ชีส เนี่ยมันไม่มีรสชาติ
ถ้าชีสมันก็จะเค็มๆนะลูก
อันนี้มันไม่มีรสชาติ
แล้วพี่ผาก็เอามือไปจิ้มมาดู
มันไม่มีรสชาติอะ ไม่มีรสชาติเลยนะคุณลองกินเลย
อืม
ชีสไอ้เนี่ย
มันมีอยู่ด้วยนะพ่อ
งั้นมันอาจจะเป็น ครีมซอสอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
ใช่มันน่าจะเป็นซอสเพราะว่า พอลองกินดู ลองกินเลย
ผากินนี่มันมีนี่ด้วยนะ อะไรนะที่ผาบอกว่าอยากกินอะ
เบคอน
เบคอน
มันโดนทับไปแล้ว
อืม มันต้องเอา
มันโดนทับไปแล้วอยากกินเบคอนล่ะอยากกินเบคอนทอดอย่างเดียว
รสชาติเป็นไงมั่งเด็ก
ไม่อร่อยเลย
ไม่อะไรเลย
เด็กๆไม่ชอบ เมนูนี้
ไง
ไอเด็กจะกินมาม่าเซเว่นอย่างเดียวเลย
ไม่ก็มันไม่อร่อย
ในบ้านเขาเบคอนไหม
แต่ มันเปรี้ยว
เอาซ่อมมา
อมเค็ม
ฮะ
แต่มันไม่เค็มแต่มันไม่เปรี้ยวด้วย
เบคอนนะ โอ้น้ำมันพ่อ
ไอเนี่ยดอกไม้เนี่ยกินได้นะลูก
ดอกไม้กินได้ทานตะวัน
อร่อยมาก
ระวังนะพ่อ
เด็กๆขอตั้งนานกว่าจะได้แพนเค้กแล้วก็อร่อยมาก
ได้เดี๋ยวเราจะได้กินอันเนี้ย
ระวังระวังมือ
อร่อยเลย
อร่อย
แต่อันนี้ก็ของลูกนะเนี่ย
ไม่กิน
เอาพ่อจะกินยังไง
พ่อก็กินมัน เออ ผักลงเลย
มันหวานนะลูกไอเนี่ยข้างบนเนี่ยมันหวานมันอร่อยนะ
ผ่าไว้ ใช่แต่ผ่าไม่ชอบแค่นั้นแหละ เออ
เปียโนเศร้ามาก
ทำไมอ่ะ
เป็นโนอะไรเพลง
ขอบคุณค่ะ
อืม
เปียโน
ตั้งไว้ข้างที่ค่ะ
อืม ความเลยเหรอ
อุ้ย นี่มันเป็นหนังซี่
เป็นไงบ้าง ที่นี่สวยไหม
โอ้สวยมากอ่ะ
ไม่ชื้นชื้นนะ
ว่าตรงนี้ชื้นเอ๊ะ อ๋อตอนนั้นฝนตกสิคะ
มันชื้นชื้นนิดนึงนะแต่ว่าไม่ผืด
ฝนตกซามันก็เลยชื้น
มันไม่ได้เปียกครับมันไม่ผืด ไม่บายเลย
เฮ้ยพี่พาไม่มันชื้นมันก็ใหญ่เลย สะสมที่สะสมของโควิด
ไม่มันอากาศชื้น
ว่าชื้นมันก็โควิดชอบของชื้นๆไงรถ
ไม่โควิดมันชอบอากาศหนาวๆ มันไม่ชอบอะไรชื้นๆมันชอบหนาวๆ
ก็ชื้นแล้วมันก็หนาว หนาวแล้วมันก็เรียกว่าชื้น
ต้องเรา50กว่า แต่ได้คนละ400แต่ตั้งมา ได้คือได้คนละไม่เกิน200ไม่เกิน200นะหรอ
พ่อ
คะ
ขอโยกให้น้อยได้ไหมเนี่ย
ดินไม่ถึง
เขาเรียกว่าไกว
โยก พ่อขาหนูไม่ถึงอ่ะดีน่ะ
เปียกอยู่ ทำไมแมวให้เลย
ชอบอันนี้มากเลย
ทำไมให้มันเกิน 200นะ
เราจะเห็นวิวไหม
โอเค
ได้
ตอนนี้แม่เติมให้แล้วเพราะเราเป็นเด็กดี นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะ
จุดหมายต่อไปอะไรนะน้ำตกแม่ใหญ่
ใกล้จะถึงแล้วอีก6 นาที
แล้ว
เดี๋ยวหนูจะลงไปเล่นน้ำไหมลูก
ก็ยาก
ลงค่ะลง
เพราะว่าน่าจะอุทยานถึงก่อนนะที่แม่บอกอ่ะ
ขอที่กล้องหน่อย
งั้นเดี๋ยวเราไปเห็นกันตอนที่ว่าถึงเลยดีกว่านะที่ขี้เกียจรอนะคะ
ไหน อ่ะ เป็นไงบ้าง
เอา ก็รู้สึก
ตื่นเต้นไหม
ง่ายอะ ตื่นเต้นสิ
วันนี้จะได้ไปพังงา
เพราะว่าตีนหนูเนี่ยตอนนี้รู้สึกร้อนตีนมากเลยนะตีนเนี่ย
เดี๋ยว จะได้เล่นสระว่ายน้ำที่พังงานะ
ก็ดีใจไงตื่นเต้น
ตื่นเต้นเปล่า
ให้หนูไม่เคยไปพังงามาก่อน
เคย
จ้ะ
มันสู้
จำไม่ได้อ่ะ
มันจะไม่ได้
ใช่ ไอ้ตกลงก็คือหนูจะไปว่ายน้ำใช่ไหม ในน้ำตกแล้วก็ไปว่ายน้ำในสระพังงาด้วย
ไม่แน่ใจ แต่ก็จะไปดูดอกบัวผุด
ในอุทยานเหรอ
อันนี้ลง TikTok ได้ไหม
ได้เดี๋ยวให้พ่อ เดี๋ยวส่งเข้าเครื่องพ่อแล้วก็ไป
โอเคอันนี้ฮามากแต่เป็นทริปที่ฮาที่สุด
ถ้าเป็นที่ท่องเที่ยวนานที่สุดนะโอเคนะ
อีก
ภาพดีๆ
4.3 กิโลเมตร
อีก 4.3 กิโลเมตรถึงน้ำตก
4 นาที
แม่ลาย
ไม่ย้าย
แม่ยายนะครับ
น้ำตกเมลาย
แม่ลายถูกแล้วหนูก็เถียงพี่เนาะ บายเจอกัน
บายไปเดี๋ยวไปเจอกันทีเดียว
เอามือบังกล้อง
เมื่อกี้ให้ดูวิวนิดนึงนะตอนนี้จะให้ดูบรรยากาศของคนบนรถที่ปากห้อยอยู่คือตากล้องคุณปูปรูปรา ปรูปรา
เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกันอ่ะ ไงบ้าง เอาลูกยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
เบื่อแต่ว่าเมื่อ
อ๋อไม่น่าไปนะ
อันก็ตื่นเต้นกว่าเพราะว่าเราจะได้ไปบ่อน้ำพุร้อน
หรือเปล่าไม่รู้นะ
ช่างมันเถอะ
หรือเปล่าไม่รู้นะโอเคนะ
แต่จะไป ก็ตก ไปบ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำพุร้อนได้ไปหรือเปล่าพี่ไม่รู้แต่ว่าวันเนี้ยเราไป รีสอร์ท แล้วพรุ่งนี้หมายไปนั่งเรือ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดไว้นะ
พาลูกผมพาไทยเอ็นส่วนปามนี่จุด
อุ้ยถ่ายเลยสิสวนปาล์มสวย
โห โคตรใหญ่
โอ้โหโคตรกว้างเลยหอ
ใหญ่เกิ
คนปลูก
น
น่าจะเหนื่อยมากเลยกับการเก็บผล
แต่น่าจะได้ตังค์เยอะเหมือนกัน
ผลิต
เขตถึงเหรอบนน้ำพุร้อนนี่ ไม่บอกว่าเป็นนาที
เนี่ยอีก7 นาที ก็หนูกด ก็เริ่มต้นไม่หน่อย
ดูกล้องหน่อย
แวะก็ได้
ไปไปไป
แวะหน่อย
แวะไปทางไหนอ่ะ
ไม่
บ่อน้ำพุ
เธอไม่ไปเล่นน้ำ
ไปทำไมไม่มันเป็นแบบนี้ลูก
มันเป็นเหมือนสระว่ายน้ำไหมลูก
หนูอยากไปบ่อน้ำพุร้อนนี้เนาะ
เพราะว่าที่อื่นน่าเที่ยวกว่านะ
ไปพังงานเลยนะ
โอเค งั้น
เดี๋ยว
ยัง
สรุป
รีสอร์ทที่ว่าสวยๆหน่อยไหมต้องไปว่ายน้ำในรีสอร์ทเลยโอเคไหม
เออสรุปก็คือไม่ไปใช่ไหม
รีสอ ร์ท อยากไปที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำไม่ว่ายอ่ะโอเค
เดี๋ยว
ที่รีสอร์ทไง
อ๋อโอเค
เอาไว้น้ำที่ไหนก็ได้
ไปนี่นะแม่
ไปกันค่ะ เรือก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาทัวร์รอบๆเลย
โอ้ยตัวมันยาก
นี่ โอ้ตำรวจด้วย ด้านบนก็หู สูงมาก นี่วิ่งเรือก็มีการผุพังนะ ถ้าเรือไม่พังเลยมันก็จะแปลกนะ
ประมาณ30 ปีแล้วอ่ะ
อุ้ย30 กว่าปีเลยเหรอ
ประมาณ30 ปี
30 ปีว้าว ดูดิเลข3ยังพังอ่ะ ต้องพังอยู่แล้วปะ แล้วใครเอาอะไรมาไปวางตรงนั้นอ่ะ อ๋อ
ไม่เข้าใจเองอ่ะ
นี่ วิดาตา
มัน
เขาคำไว้แบบนี้เลยเหรอ
เป็นความเชื่อ ทำไมกอมเหล่อะไร
ก็ประมาณนี้นะ
ค่ะ
ทำไมเธอไม่เดินตีนเปล่าอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
หนุ่มอ๋อใช่ อร่อย
หนูระวังเศษแก้วนะ
พี่พาไม่เดินตีนเปล่าอ่ะ พี่พาไม่เดินตีนเปล่าอ่ะ พี่พามาหาหน่อยเลย เขาแค่เดินตีนเปล่าเอง
อะไรไม่รู้นะแต่มันอยู่บนเขา
อันนี้คือแบบรอมานานมาก
กินข้าวกินข้าวเรากินข้าว
แต่ว่ามันอยู่บนเขาสูงมากเลย
พอเราเปิดกล้องมาเมื่อกี้คือปิดกล้องมาใช่พอเราเปิดกล้องมาคนอื่นไม่เห็น
ประมาณ 2 โล
มันเปิดกล้องแล้วเอามือเปิดแล้วอ่ะ
ทางนี้ละมั้ง ใช่ไหม อ่ะเดินนำไปเลยไป
กำลังซีฟู้ดของเขา
ใช่
คือเคยเห็นแล้วเนี่ย
อ่ะ อืม ฮะ อะไรนะ ตรงนี้ไหมอ่ะ มันก็ไม่มีตรงนี้มีคนจองยังคะนั่งได้นะ
แล้วค่ะเนี่ยพวกอ่านฝรั่งหากินผัก
หนูเป็นแค่สัตว์ตัวเดียวที่ว่ากินแครอทแล้วมีความสุข
รู้ไหมว่าไหนคือสัตว์อะไร สัตว์ปังเลย
ไม่ ควาย
ใกล้ไป
ควายใช่ไหม
สัตว์ปังเลย
มันควาย
เรากินเผือก
ก็เอาเข้าปากเคี้ยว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 
เขาปากเคี้ยว
ก็เนี่ยมันมีจิ้มซอสด้วยจิ้มซอสได้ด้วยลูก
อันนี้ซอสมะเขือเทศ
พี่หมี
ซอสพริกมั้ง
เด็กๆว่าคงไม่มีใคร
แม่กินได้สิ
นี่ซอสมะเขือเทศอันนี้
เอาของ
อะไรนะลูก
จิ้มไม่ทิ้งซอสไหม
เด็กว่าคงไม่มีใคร
ซอสพริก
เอาของไทยไปชุบวาซาบิกินหรอกมั้ง
ไอ้กินเต็มก็ทำกินแล้ว แล้วไอ้ดำๆคืออะไร
ก็แม่ไง
ดำๆคืออะไร
ไม่ตักตั้งหน้าอยู่ดีๆเดินเข้าชน
แม่นี่แม่เดี๋ยวทำไมตักคนเนี่ยเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อนทำไมอยู่ก่อนเดี๋ยวนี่อ่ะ
แล้ว ตักอยู่แบบนี้
เนี่ยทำไมตักอยู่เนี่ยแล้วจะอยู่ดีๆแม่
เละอยู่ดีๆ
เนี่ยแล้วจากนั้นมันล้นเข้าท้อง
เนี่ย ขอบคุณสำหรับไอติมเมื่อกี้
อย่างยาก
โปรเบ็ดมาก
ป่าพี่เห็นแต่ก็ต้องตั้งอยู่มันจะหล่นมันก็เป็นน้ำกินเลย
เบ็ด
ดีนะไม่เข้าสองปีถ้าไม่เข้าสองปีมันล้น
เอ้า แม่เมื่อกี้แม่ตั้งอยู่แบบนี้เราอยู่ดีๆพี่บ้าเอาช้อนมาแย่งเยอะเลย โอ้ยหนูจะเอา ขนมไปหนูจะกิน
อันนี้คือการตักไอติมง่ายๆนะ จิ้มลงแล้วก็หมุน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 
มานี่
หยุดก่อน
ไม่ถูกไปไว้อย่าง
ผีสาโอ้โหผีสาที่นี่ทางนี้แล้วก็หมุน หยุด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 อย่า
เนาะมันนานว้าวเดี๋ยวก็ดีแล้ว
เนี่ยก็ได้ผลไหนไหม อย่าว่าเดจาวู
เนี่ยเปิดไปให้ดูไว้น้องกับแม่ก่อนนะ
แม่ก็ได้รู้สึกดีเลย แม่ก็ได้รู้สึกดีเลย
สูงมาก
แดดมันแรงเกิน
เดี๋ยวเลิกเกิน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเมื่อกี้หนูทำอะไรทำไมหนู พี่เตรียมตัวนะเดี๋ยวหนูจะทำอีกรอบ
เดี๋ยวนั่งกันนั่นแหละ
มา
โอ้ยเย็น
3 2 1
แล้วก็ขึ้นมาเองได้เหรอ ใช้มือปัดน้ำเลยอ่ะ
ถ้าใครตัวเตี้ยเตี้ย
เราจะ
แนะนำนะ ขย่งดีกว่า
ทำไมเอาก่อน มันจะเป็นแบบนี้
ก็นั่นเอง
นี่มาดิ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 
ทุกคนดูนี่ดิ
ทำไมถ่ายนี่ดิไหม
ก็ในกันน้ำปะ กล้องนั้นอะกันน้ำปะ
อะไรนะ
ไม่กล้องนั้นอะกันน้ำปะ
ไม่ ต้องใส่เคสกับน้ำ อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ
ถ้าใครตัวสูงๆก็อาจจะ
แล้ววะ
ครับ มองไปด้านนู้น มองไปด้านนู้น โอเค โอเค
ไม่กี่โมง
ตอนนี้เหรอ ประมาณสัก6 โมงลูก
6 โมง
แม่ถ่ายมาทำย่อเล็กลง
6 โมง
เป็นตัง
ประมาณ
แม่ขอรูปตอนนี้ไปได้ไหมเพราะอะไรนะ
อันนี้เป็นอะไรเมี่ยงปลากระพง
อร่อยไหมครับใช่ไหม
ใช่ไหมหิวแน่เลยเพราะว่า
จะใช่แล้ว รีบเดินลงมาแล้ว
หนูกินหนวดไหม หนูกินหนวดไหม หนูกินหนวดไหมคะ แม่ขอกินหนวดได้ไหม
ได้ค่ะ ไม่กินเลย